ขอให้มีเงินล้านในกระเป๋าทุกคนเด้อ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงตบมือและก็รอยยิ้มมันสดใสนำใจไม่เพียงดีงามของพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องชาวอำเภอบันเลืองครับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมามิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ้านไกลบ้านไกลนะครับจากทุกๆสถานที่ได้มาเป็นกำลังใจในมื้อนี้ครับขออื่นขอกราบขอบพระคุณกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปผู้เป็นเจ้าของสถานที่อนุญาตให้ลูกหลานได้ใส่สถานที่อันสำคัญหมู่นี้ได้เปิดทำการแสดงครับขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพในความเมตตาให้โอกาส ให้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชในงานใหญ่งานสำคัญในมื้อนี้นะครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านพี่น้องชาวบ้านโคกกระเบื้องทุกครอบครัวต้อนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาหอดมาถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผู้อดตาหลับขับตานอนมาฟังเพลงฟังลำฟังการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ครับด้วยความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมทั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
จะดึงเลยจะดึงจะดึง ไหนไงรถพัดเอาใจไปหันเนี่ย เอาถ้าคุณในห้องน่ะ
ป้าด มาเงินหลายแท้
เมื่อไหร่จะได้บ้านนี่มันรวยมันรวยอ่อย
ตั้งแต่เจ้าภาพเขาเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับให้ความเสื่อใจไว้วางใจโอกาสหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องหลายคนสงสัยว่าหมอลำปิดวงไปแล้วจังไดจังสิพากันมาลำอีก
ยังไง
ปกติก็บอกเคยมีดอกพี่น้องผมตั้งวงมาเก็บแปดปีงานนี่เป็นกรณีพิเศษโดยความเคารพศรัทธาคณะเจ้าภาพเป็นว่าเป็นอยู่ทางไกลอันนี้จริงจองกันไว้ตั้งแต่ปีหกหกห้าบนนี้ นะครับหกสี่นะฮะว่าช่วงนั้นเพิ่นบินกลับมาบ่ได้เจอโควิดนะฮะก็เลยได้เลื่อนมาเมื่อนี้นะครับเป็นมือสันวันดีเมื่อทั้งคณะเจ้าภาพต้องตั้งญาติพี่น้องได้จัดงานแล้วก็ให้โอกาสบอยศรีชัยมาเจ้าภาพเพิ่นยืนยันว่าจังไดก็เสียวบอยศรีชัยมางานงานงานสำคัญในมื้อนี้งานแก่เขาหมอลำใจกระลอยนี่กระใจกระลอยสมซื่ออันที่จริงลูกน้องแยกย้ายกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนปิดวงปิดฤดูกาลกลับบ้านเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าครับมานี่มางานนี้โดยเฉพาะ
มางานนี้โดยเฉพาะ
นะครับศรัทธาบ่หลายใจบ่พ่วงก็บ่สามารถจัดงานได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่น้องปรบมือสวดสวดอนุโมทนาสาธุให้ทั้งคณะเจ้าภาพเป็นแน่ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำจากหลายหมองหลายบอน
หลายหมองหลายบอล
หมอลำไหว้แล้วหมอลำปิดวงแล้วคือทอดหมอลำไก่ปันได้กลับมา
โดยเฉพาะไทยกรุงเทพ
ใส่ ใส่ผู้ใดมาจากกรุงเทพยกมือสูงๆแน่
เนี่ยแกงมาแกงมาหัวเขาแกงนี่แหละ
แกงมักผัวเขามูเจ้ามักผัวไผ่
เดี๋ยวมามาอบตครับผู้ผู้ซอยเนี่ยเขามีผู้สาวแล้วบ้านเนี่ยเขาสิเครียดเด้
เออจิมามาผัวแอนผัวแอนว่าไหนเด้พูนแอนยืนเหลียกตาเบิ่งอยู่ทางหลังหมดเลยเนาะนั่นน่ะ
พี่น้องชัยภูมิมาหลายบอขอเสียงพี่น้องชัยภูมิหน่อยครับ ชัยภูมิกับมาหลายอันนี้เป็นเขตต่อเขตเนาะ
แม่นค่ะ
มาจากขอนแก่นกับบอกไก่มาจากโคราชเท่ากับบอกไก่จากชัยภูมิกับบอกไก่มานี่พี่น้องมาตุ่มมาโฮมหมอลำใจกันลอยหลังเวทีก็คึกคักคึกกัน
คือ
ยายตรงเป็นจังไหนแน่ปิดวงปีนี้พ่ออยู่บ่
ข่อยบ่เป็นตะยูเลย
ฮะ
ข่อยหุนหวยข่อยอึดอัด
เป็นหยังจึงสิหนหวยอึดอัด
จักข่อยบ่เคยอยู่เฮียนจักเที่ยข่อยอยู่บ่เป็นแหม
เฮ็ดจังไหนอยู่บ้านนี่เฮ็ดจังไหน
ข่อยก็กิ้งแล้วก็กิ้งแล้วกิ้งอีกลุกแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ลุกอยู่หั่นล่ะก็ปานนั้น
อันนี้มุดน้ำมัตไซนี่มาพอกันเนี่ย
โอ้ยอันผู้สาวผู้บ่าวโทรไปหา
เบาไหน
บ่าวบอยศิริชัย
หัวเขาด้วยนะ
ว่าเขาสิ
เออ
ว่าเขากับสามมาคือเก่าแหละเนาะ เอาเอาเงินมาผู้สาวเนี่ยผู้หาตะลุน
เอาเจ้าได้ยินเพลงอันนั้นบ่
เพลงอะไร
ป๋าเมียมาเลยแม่ลองให้คอยฟังไง
ไหน
ป๋าเมียมาเลย ป๋าเมียมาเลย
มาเลยอาย
เออลองลองดู